สวัสดีครับ เราสามารถใช้โปรแกรม PLC นะครับ เขียน LADDER เพื่อจะคำนวณค่าไฟฟ้ารายเดือนนะครับ ประเภท พักอาศัยนะครับ หรือประเภทธุรกิจทำได้ทุกอย่างเลย แต่ผมเขียนโปรแกรมนี้เป็นประเภทที่อยู่อาศัยนะครับเราดู LADDER นี้ ครับ ว่ามันมีแต่เรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ มันจะไม่มีเรื่อง การสั่งงานนะครับ Self Holding Interlocking ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่ง Excel เพื่อตรวจคำตอบกันนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็คือข้อมูลของข้อกำหนด จากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ประเภท บ้านอยู่อาศัยจะมี 1.1 และ 1.2 นะครับ 1.1 ก็คือผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือน และส่วน 1.2 เนี่ยผู้ใช้ไฟเกิน 150 หน่วยต่อเดือน นั้นในตัวอย่างนี้นะครับเป็นการคำนวณนะครับ มันจะมีค่าไฟ 3 เรทนะครับ น้อยกว่า 150 3.2 มากกว่า 150 แต่ไม่เกิน 400 4.2 และมากกว่า 400 ขึ้นไปก็คือ 4.4 ที่มีค่าบริการเนี่ย 24 บาท 62 สตางค์ และมีค่า FT เนี่ยในเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ระบุอยู่เขาประกาศล่วงหน้าไว้แล้วด้วยนะครับ ในเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง คือค่า FT นี่คือค่าบริการ นี้ตัวอย่างว่าสมมติเราใช้ไฟเนี่ย 653 หน่วยนะครับ นั้น 150 หน่วยแรก ส่วนที่เกิน 400 เป็น 250 หน่วยนะครับดังนั้น ก็มีส่วนต่างที่เกินจาก 400 แบบนี้ ค่าไฟคือต้องเสีย 3,151 บาท แต่ถ้าในสำหรับใบเสร็จ บิลเรียกเก็บใบนี้นะครับ 376 หน่วยเราลองมาดูครับ 376 หน่วย ใน 376 หน่วยเนี่ยมันยังไม่เกิน 400 เพราะนั้นในส่วนนี้เราจะยังไม่นำมาคิด ไม่อย่างนั้นมันจะสูตรผิด ติดลบ และมันก็ยังไม่เกิน 250 ด้วย เพราะนั้นตรงนี้ก็เลยจะเท่ากับ 3 หน่วยตรงนี้ที่ยังไม่ถึง 400 ลบด้วย 150 เพราะนั้นค่าตัวเลขเห็นไหมครับ ผลลัพธ์เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ครับ 1728.43 ตรงเลย 1728.4 ต่างกันนิดหน่อยเรื่องจุดทศนิยมในการ คำนวณของ Excel จุดมันจะละเอียดกว่าแบบนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูใน LADDER ของผมนะครับนี้ เรามาทำการ simulation นะครับ กด simulator นะเมนู simulator PLC ที่ใช้นะครับ LADDER ตรงนี้เป็นของ WECON นะครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ก็มีPLC OT นะครับ Inverter Touchscreen HMI นะครับแล้วก็ Server มาดูเลยตอนนี้นะครับเราทำการ force ค่านะครับ คลิกขวากด debug modify value ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมี M0 เนี่ยถ้า M0 on นะครับจะให้ timer เนี่ย run ทุกๆ 200 millisec เพื่อเป็นการจำลองการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นที่ D0 นะเดี๋ยวเราเอา D0 ไปแปลงใช้นิดหน่อยนะครับ ขอให้ทีหนึ่งนี้ M2 เนี่ยเป็นการทำ default นะครับลองดูผม on M2 นะ default คือได้แก่ค่านะครับพารามิเตอร์ต่างๆ ก็คือ 3.2 4.2 4.4 0.39 แล้วก็ 24.6 ก็คือค่าอะไรครับ ค่าเหล่านี้นั่นเองเห็นไหม1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ค่าทุกอย่างเรามาเขียนใน ladder เตรียมพร้อมไว้โดยการกด M2 ทบทวนทีหนึ่งด้านล่างคือคณิตศาสตร์ล้วนๆนะครับ ไม่มี เรื่องของ self holding interlocking ไม่มี sequence ต่อมาเราก็เริ่มทำการ run นะ การที่ผมจะมาทางลัดเลยก็คือให้มาลองดูที่เนี่ย D18 นะครับ D18 นี่คือ address ที่เก็บค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ เก็บหน่วยและส่วน D66 คือเงินที่ต้องจ่าย โอเค เรามาที่ M0 ก่อน on M0 เรา run ไปเลยตืดๆอายุ166 หน่วย ถ้าเกิดเราใช้ไฟเนี่ย 166 หน่วย เราจะต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ครับ 690 จริงไหมกลับมาดูที่ Excel 166 แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่นะครับ 166ปึ้ง166 ปุ๊บนะครับ เห็นว่าตรงเนี้ยถ้าเกิน 400 มันยังติดลบอยู่เราเลยไม่เอามาใส่นะ นี้ 166 เนี่ยเกิน 150 ใช่ไหมใช่ เพราะนั้นตรงนี้ 150 กินเต็ม เกินมาอีกเท่าไหร่ เกินมาอีก 16 นั้น rate ที่ชาร์จก็มี 2 rate ตรงนั้นถ้ายิ่งใช้ไฟมากขึ้นเรื่อยๆ จะโดน rate แพงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม3.2 4.2 และ 4.4 นั้นตอนนี้เราต้องจ่ายค่าไฟเนี่ย ถ้าเกิดใช้ 166 หน่วยประเภท บ้านพักอาศัยในลำดับ 1.2 690.54 ladder ของผมเป็นไง นี่ 690.539 ก็คือเท่ากันนั่นเอง run ต่อดูที่ D18 run ต่อนะ ที่ M0 ตรงนี้ยังไม่ถึง 250 มาดูทีนึง 226 ต้องจ่ายเงิน 987 เราก็ไปใส่ใน Excel ตรวจคำตอบ 226 Enter ปุ้ง 987 จริงแปลว่า ladder ของผมเนี่ย ใช้ได้นะครับนี่เราพูดถึงในช่วงของ 3.2 กับ 4.2 นะสอง rate นี้ยังตรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูถ้า rate ที่มันเกิน 400 หน่วยแล้วเนี่ยตรงไหมนะครับ 987 ก็คือ 987 จริงนะ run ต่อดูที่ D18 นี่คือเกิน250แหละ10แต่ยังไม่เกิน400อันต่อไปปื๊ดให้เกิน400เลย นี่400พอดี00นิดนึงปุ๊บ432ต้องจ่าย2,012 บาท432แล้วเอา432ไปใส่432โป้งใน432เนี่ยตรงนี้มัน282ก็คือเกิน50แล้วก็ใส่250เต็ม แล้วก็ตรงนี้นะครับส่วนที่เกินจาก400ขึ้นมาเนี่ย เกินมาอีก32เพราะนั้นตรงนี้เอาเข้ามาคิดด้วยมีผลแล้ว ปึ๊บ แล้วก็มีค่าบริการ24 บาทมีค่า FT เท่านี้ค่า FT ก็คือคูณกับหน่วยตรงนี้นะ432ใช้ยิ่งใช้มากก็คูณ FT เข้าไปเรื่อยๆเพิ่มอีก171 บาท เสร็จสิ้นต้องจ่าย 2,012 บาท 2,012 บาทจริง ว่าใน Excel เนี่ยเราจะทำการช่วยสูตรเขานิดหน่อยนะแต่ใน PLC เห็นไหมผมไม่ได้แก้สูตรอะไรเลยเอารันต่อ วันนี้เดือนนี้เราใช้ไฟมากร้อนมากเลยใช้ไป638หน่วยจ่ายค่าไฟ 3,000 บาท3074 638ไปเติม Excel นะ638 Enter โอเค 3074.23 3074.226ก็คือเท่ากันเห็น สิ่งที่ กำลังแสดงให้ดูนะครับก็คือเราสามารถใช้ PLC นะครับ เขียนคณิตศาสตร์ ได้ ยังไงก็ได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงลึกเชิงสถิติ ตรีโกณมิตินะครับ square root เขียนได้หมดเลยนะครับ แล้วเราเอาคณิตศาสตร์เหล่านี้ไปควบคุม process หรือควบคุมเงื่อนไขในการสั่ง start stop machine นะ electrical machine ว้าว อะไรก็แล้วแต่ที่ควบคุมทางไฟฟ้าโดยมีเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ใช้ เราไม่สามารถใช้ตู้ control แบบธรรมดา โอเคครับ เมื่อเคาน์เตอร์ ถ้าคณิตศาสตร์ขนาด ในตู้ control ธรรมดา ทำไม่ได้นะต้องบอกงั้นเลยเพราะนั้นสิ่งที่เรามีต่อจากนี้ไปก็คืออะไรครับ เราสามารถต่อยอดไปได้กับ IoT นะครับแจ้งข้อความเข้าไลน์ สั่งตัดสั่ง on off on นะครับเช่นตัวนี้เกิดเห็นว่า M13 on ขึ้นมาเมื่อไรครับ เมื่อใช้พลังงานไฟฟ้าเกิน 400 หน่วย ก็จะมี relay on มาตัวหนึ่งเอาตรงนี้ไปส่งข้อความเข้าไลน์ก็ได้นะครับว่าเดือนนี้คุณใช้ค่าไฟเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเกิน 400 หน่วยแล้วให้ระวังให้เริ่ม ดูให้ดีให้เตรียมตัวประหยัดให้เตรียมตัวหาเงินจ่ายค่าไฟ แบบนี้ ส่งอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับเห็นว่า PLC มันดีมากๆเลยนะ ใช้ควบคู่กันนะครับ ส่วน Hardwire Interlocking ต่างๆ Sequence ต่างๆ เอาใช้ในกรณี manual นะครับถ้า PLC เสียต้องเดิน manual ได้ อันนี้คือการออกแบบระบบที่ดีนะครับ แต่ถ้า เชิงลึกเชิงซับซ้อนแล้ว บางครั้งเราก็ไม่สามารถเดิน manual ได้จริงๆ เพราะว่า ต้องใช้ PLC เท่านั้นถึงจะทำขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ